สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเศรษฐีทุกคนเลย กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ DreamTV วันนี้ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์เกมเศรษฐีอีกเช่นเคยนะครับ พบกันทีไรก็ไม่มีอะไรมากเนาะรีวิวอีเวนต์ตลอดเลยนะ โอเคนะครับอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางมากับลูกเต๋าใหม่นะครับ ลูกเต๋าเจ้าชายกบนะ ลูกเต๋าที่เลยอ่าอีเวนต์ที่แล้วเป็นแค่ลูกเต๋าเสริมนะครับแต่นี่เป็นลูกเต๋าหลักเนาะ รู้ได้ไงว่าไหนเป็นลูกเต๋าเสริมลูกเต๋าหลักนะครับ ก็ดูจากพวกค่า status ต่างๆ แล้วก็โบนัสคุกกี้นะครับ มันจะเป็นสามนั่นเอง โอเค ใครเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ซื้อได้ในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทนะ เออสองแสนทองนั่นไม่ใช่หน่วยบาท ถ้าใครยังไม่เวลยังไม่เต็มนะครับ หรือว่ายังไม่ตันก็ห้าร้อยยี่สิบเพชร มาเรามาซื้อลูกเต๋ากันก่อนนะครับ เต๋ากบล่าสุด ถ้าอัพเต็มนะครับ จะได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง S ถึง S บวกนะ เมื่อกี้มีประมาณยี่สิบล้านนะครับ โอ้หมดไปล้านกว่า เอ้ยหมดไปเออใช่ล้านกว่า โอ้ ไม่รู้อะ เมื่อกี้มียี่สิบล้านกว่านะครับ ก็ล้านสองแสนกับค่าอัพอีกประมาณสี่แสนเนาะ ประมาณล้านหกแสนอะ โอเค มาดูกันนะครับ จี้ที่มาใหม่ในอีเวนต์นี้ อ่านี่เลย ลูกแก้วแห่งวังวนคริสตัลนะครับ แล้วก็ธงแห่งผู้ครอบครองคริสตัลนั่นเอง เป็นจี้เดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคืออัปเกรดนะครับ หรือว่าติดเกรดนั่นเอง ความสามารถนะครับ จี้ลูกแก้ววังวนนี่ ก็เหมือนความสามารถของมิราจเนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ส่วนธงนี่ก็เมื่อตกเที่ยวรอบโลกนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คทันที อันเก่ามันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ อันเก่า อันเก่า อันเก่ามันแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ลูกแก้ววังวนนี้อันเก่ามัน ยี่สิบห้า เพิ่มไป สามสิบสอง เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แบบว่าดูดกันกระจายนะครับ ดูดแล้วจนกันเลยทีเดียว โอเค อ่านประกาศนิดนึง นะครับ ชูธงขึ้นมา เอาชูธงขึ้นมาถึงเวลาทำสงครามแล้วนะครับ ธงแห่งผู้ครอบครอง S คริสตัล S นะครับ กับ S บวกเนาะ ยิ่งได้รับยิ่งรับฟรีนะครับ พบธงคริสตัล S หรือว่าลูกแก้ว S นะครับ หนึ่งร้อย เพชร ถ้าอัพเป็น S บวกก็เพิ่มอีก สองร้อย เพชร ก็เป็น สามร้อย เพชรนั่นเอง เหมือนเดิมนะครับ จี้ธงแห่งผู้ครอบครองแล้วก็ลูกแก้ววังวนนะครับ ที่ติดคริสตัลเนี่ยสามารถรวมนะครับแบบ fix ชิ้นส่วนของธงแห่งผู้ครอบครองคริสตัลเวลเต็มกับ จี้ A อะไรก็ได้ในเวลเต็มนะครับ จะมีโอกาสได้รับนะครับเป็นสุ่มนะ รวมแบบ fix แต่ว่าสุ่มมาว่าจะได้อะไรนะ ก็มีรายชื่อต่อไปนี้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือธงแห่งผู้ครอบครองที่ติดคริสตัลนะครับ ถ้าเป็นชิ้นส่วนลูกแก้วก็จะได้ มีโอกาสได้ลูกแก้วคริสตัลนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสได้อันอื่นอีกด้วยนะ สุ่มลำบากอีกแล้ว รวมฟิกแล้วยังต้องมาสุ่มว่าจะได้อะไรอีก โอ้ my god แล้วชิ้นส่วนพวกนี้หาจากไหนนะครับ ชิ้นส่วนผู้ครอบธงผู้ครอบครองแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยหาได้จากตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S นะครับ โปรโมชั่นเพชรตั๋วสุ่มจี้พรีเมียมนะครับ วัตถุดิบเทศกาลแลกเปลี่ยน กิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับ หลังจากเปลี่ยนวัตถุดิบจะหายไปนะ ชิ้นส่วนธงแห่งผู้ครอบครองคริสตัล A สามอันจะได้ชิ้นส่วนลูกแก้ววังวน A นะครับ อ๋อ ก็คือเอาแลกกลับกันและกันนั่นเอง ถ้าเราสมมุติว่าเราอยากได้ลูกแก้ววังวนใช่ไหมเราก็ต้องเอาชิ้นส่วนธงเนี่ยสามชิ้นไปแลกนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ ธงแล้วก็เอาชิ้นส่วนลูกแก้ววังวนสามอันไปแลกนั่นเอง กิจกรรมสะสมสะสมชิ้นส่วนธงผู้ครอบครองคริสตัลสองอันจะได้สามหมื่นทอง ลูกแก้ววังวนสองอันก็ได้สามหมื่นทองนะครับ ถ้าชิ้นส่วนของ ธงนะครับ กับชิ้นส่วนลูกแก้ววังวน คริสตัล S นะครับก็จะได้รับหนึ่งล้านทอง โอ้โห ถ้าเราได้ทั้งสองอันนะครับ ในในคลาส S นะครับ ที่ใหม่สองอันที่มาใหม่เนาะ ก็จะได้หนึ่งล้านทองกันเลย รางวัลล็อกอินวันนี้ สองหมื่นทอง วันพรุ่งนี้สามหมื่นทอง วันที่สาม ตั๋วสุ่มจี้วัตถุดิบ A ถึง S วันที่สี่เป็นห้าหมื่นทองนะครับ อัปเกรด A ได้ A นะครับ อัปเกรด A บวกก็ได้ A บวก อัปเกรดธงหรือว่าลูกแก้ว S เต็มนะครับ รับจี้แสงสว่างเหนือธรรมชาติ ลดราคาในการสุ่มจี้เครื่องรางและเพิ่มอัตราความสำเร็จในการตีบวกนั่นเองนะครับ เล่นรอบที่หนึ่ง สองหมื่นทองแล้วก็จี้วัตถุดิบแสงสว่าง A รอบที่สองเป็น ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียม รอบที่สามเป็นตั๋วสุ่มจี้วัตถุดิบแห่งแสงสว่าง A ถึง S เอ่อเล่นรอบที่สี่เป็นสามหมื่นทอง รอบที่ห้าเป็นยี่สิบเพชรนะครับ ชนะแบบ Triple Victory เป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S นะครับ ไลน์กับ Tourism เนี่ยเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมคูณสอง ก็คืออย่างได้ได้สองกล่องนั่นเอง ถอนคำสาปด้วยจุมพิตแห่งรักนะครับ ก็คือลูกเต๋าใหม่ เมื่ออัปเกรดเต็มนะครับ รับฟรีตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S นะครับ แค่นี้แหละ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเพชรเนาะ ใคร ใครอยากเติมก็ไปอ่านเอาเองนะครับ โอเค สายฟรีมา จี้เครื่องราง อันนี้เวลาจะหมดแล้วเราก็เปิดตรงนี้ โอ้โห ซองบินติดคริสตัลนะครับ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมมีกล่องดองไว้อยู่ จะสุ่มนิดหน่อยนะครับ ถ้ามันไม่อยาก ถ้ามันไม่ได้มันก็คือไม่ได้นะ ผมก็ไม่ไม่สามารถจะบังคับให้มันได้ได้ มันบอกว่าได้จากกล่อง A ถึง S แล้วก็ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมใช่ไหม โอเคนะครับ A ถึง S อันนี้อะไร อ๋อ จี้เครื่องรางสุดฮิตเราลองมาเปิดดูนะครับ ถ้าอัพลูกเต๋าเจ้าชายกบเต็มเนี่ย เราเปิดดูจะได้อะไรนะ อืม <laughs> ได้กล่องบินเฉยๆนะครับ โอเค โอเค ไม่เป็นไร มา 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 เปิดกล่องกล่องดองต่อนะครับ A ถึง S มา ปริง อ้าว เต็มซะงั้น อ่า อัปเกรด A ไว้นะครับ มันเต็มอะทำไง อัปเกรด A ไปเลย โอ้โห จะใจร้ายขนาดนั้นนะครับ ติดให้กันนิดนึง
เธอจะซื้อตามเขาเหรอ
บอกเลยว่าทองต้องป๋าหน่อยนะครับ อีเวนต์นี้นะ รวมกันรัวๆกันเลยทีเดียว อืมฮึพรีเมียมนะครับ อืม ไม่มี นะครับ อัพ A เต็มก็จะได้จี้แสงสว่าง A นี่นะ นี่ไม่น่าจะได้ผมว่า นี่ไหม โอ้มาหน่อยเถอะ อีเวนท์ที่แล้วหลายอีเวนต์ก็ไม่ได้นะครับ A ถึง A บวกถึง S บวกไม่ได้นะครับ ต้อง A ถึง S กับพรีเมียมนะ เมื่อกี้มันบอกว่าอย่างนั้นนะ ประกาศนะครับ เราไม่อยากทำนอกเหนือประกาศ ไม่มี ไม่ได้นะ เออ นี่ไง เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เอาจนหมดอะกล่องดอง ชิ้นส่วนมันจะหายากขนาดนี้นะ ชื่อไม่ขึ้นก็ไม่ได้นะครับ นี่ โอ้โห A บวกถึง S บวก
ปีสองห้า มันมีโค้ดตั้งแต่สองห้าห้าแปด
เต็มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ อีกสองกล่อง อีกสามกล่อง สี่กล่อง ห้ากล่อง หกกล่อง เจ็ดกล่อง
นี่มันที่อะไร
เจ็ดกล่อง อันนี้ไม่ใช่ครับ อีกแปดกล่องนะ ไปไปเคลียร์มาแปดช่องมา อืม อัปเกรดไว้อีกนะครับ
ขอเนาะ ต้องมาซื้อมาของของเอพีก่อน
อืม <coughs> โอเค โอเค อัปเกรดมาอีกแปดช่องนะครับ
โอ้ยทำไมเอพีต้องเรือสามพันห้า
อืม ติดไปเลยเหรอ อัปเกรดอีกอันนะครับ
ไม่เห็นดีด้วย
อัปเกรดนี้ไว้ไหม เผื่อเราจะอัพเป็น S บวกนะครับ เดี๋ยวนะ
โอ้ยมีติดต่อ
ต้องใช้ A บวกอะ โอ้โห ติดเลยเหรอ ยังไม่อัพห้านะครับ โอเค ไป แปดกล่องสุดท้าย อืม เดี๋ยวนะ
แล้วเธอจะส่งให้เขาด้วยเหรอ
แปดกล่อง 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 ไม่ใช่นี่ไอ้บวกแล้ว แปดกล่องนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค เลื่อนไป
เออเขาส่งส่งให้เธอ
ไม่มี นี่ไง ชื่อขึ้นหน่อยเถอะ ขอชิ้นส่วนสักชิ้นนะครับ ไปรวมอะไรก็ได้ ให้แบบทำอีเวนต์ให้ท่านผู้ชมดูอะไรอย่างนี้ อ้าว ได้แล้วนะครับ โอ้โห เปิดเกือบหมด มามาทำสองชิ้นก็ได้ ขอสักสองชิ้นนะ ลูกจะทำให้อีเวนต์เอ่อได้ S เลยนะครับ ทำอีเวนต์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อย่าใจร้ายใจดำขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ไม่คุ้มว่ะเธอ
กล่องสุดท้ายนะครับ
ค่าไฟค่าเน็ตอยู่
A บวกซะงั้น
ประมาณสี่พันห้า
โอเคได้แล้วนะครับ
แล้วเธอดูของที่เขาส่งให้เธอ
เอาไงสองอันนะ
สามพัน
ไม่ได้
ฟรีน้ำฟรีเน็ต
ต้องเข้าหน้านี้ป่ะ ไม่ได้ไป
น้ำฟรีเน็ตเลยนะเว้ย
อัปเกรดนะครับ ได้มาแล้วชิ้นส่วนธงที่แตกนะครับ ธงแตกก็มีโอกาสได้ธงนะ แล้วก็มีโอกาสได้อื่นด้วย
แบบได้น้อยมาก
แต่เอาเอาเป็นว่าได้ธงเลยได้ไหม เราจะได้ปิดอีเวนต์สามร้อยเพชรกันเลยนะ ถ้าอุตส่าห์ให้มาขนาดนี้ก็ต้องให้ธงกันแล้วจังหวะนี้ นี่นะครับ ถ้าธงแตกกับ A บวกเจ็ดอะไรก็ได้ก็จะมีโอกาสได้ธงคริสตัล กล่องบินคริสตัล แปนคริสตัล โอ้โห ผมมีหมดแล้วอะยกเว้นจี้ใหม่เนี่ย บ้าที่สุด เอากับอะไรดี อ่า นี่ก็แล้วกัน มา หนึ่ง สอง สาม ชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ทำตามที่ผมทำก็แล้วกันนะ วิธีทำอีเวนต์นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การสุ่มให้ได้ชิ้นส่วน แล้วก็ต้องเอามารวมแบบฟิกโอหลายต่อเหลือเกินนะครับ ก็ไม่เป็นไร ได้ไม่ได้แล้วก็ไม่ว่ากันก็แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ใครที่ตามหาจี้นี้อยู่ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับ ขอให้แบบเปิดเจอชิ้นส่วนเยอะๆ แล้วก็เอาไป เอาไปอะไรอ่ะ เอาไปรวมฟิกแล้วได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ อย่าให้เปลืองทองมากเลย เพราะว่าทองมันหายากเนาะ สำหรับอีเวนต์นี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แป๊บเดียวก็เลย